การพนัน ในเมื่อรู้ว่า เข้าบ่ได้ เรียนแล้วมันจิบหาย มันลุกขึ้นเข้าหยุดตรง ว่าต้องดื่มนะลูกนะ ในเมื่อเรามีสติและปัญญา แต่ในเมื่อเราอยากเป็นนักสู้ต่อไปผู้ยิ่งใหญ่ เราก็ต้องสู้มันบอกเสียเอง หมดเท่าไหร่กูก็ไม่หวั่นขอว่า งวดหน้าให้มันออกอีก กูไม่ยอมแพ้มึงตามไหมที่มึงไม่ยอมแพ้กู คือคือบอกเสียอีกก็ไม่นักกองกอนเนาะ
ครับปู่
ในเมื่องวดนี้กูไม่ถูกงวดหน้ากูซื้อน้อยกว่าเก่าน่าอยู่ได้เนาะใช่ไหมเขียนบอกเอ๋
ครับ
เออคือไปฉลามลึกอีหยังมากมาย งวดว่าหันมดจังว่าชิบหาได้ งวดนี่กะ โชคือว่าได้กะคือจักชิบ ชิบหาคือเก่าครับ เย้าหน่อยนะมึงยอมยืม
สิบปู่คือข้างโดนเด้อปู่
คือ อย่าลืม
ครับ
อย่าลืมอย่าลืมเด้อ
ครับ
จงพิจพิจารณาคำเบาคำแก่ของปูตามือหนึ่ง สำหรับปูตาเบามือหนึ่ง จะทะลุหอดมืออื่นบ่ถูกต้องแน่นอน สำหรับปูตาเบามือจะมือจักตู พุ่งนี่ไหมมือมือแข็งแน่นอนยืมบ่เบาหอดร้อยตูดอกยืม
ครับปู่
ย่างเบาก็คือเบาน้อยๆเบาให้ ลูกหลานฟังหน่อยๆ ฟังหลายบ่ได้มันบ่มือเงินบักเสือเออเนี่ยมันบ่มือเงินอืม
ครับปู่
คันมันมือเงินน่ะพ่อสิบอกหลายตัวคนนี้ อันนี้มันเงินน้อย เงินน้อยหอยน้ำขาดอีพอเอ้ยลูกหลานได้ยินเสียงอีพอกับมือกำลังแรงใจแล้วล่ะว่าท่านว่าบ่อยากได้จะเล็กจะเบื่อดอกชะอ่อนชะอ่อนเมื่อคู่เพิ่นผ้าคือผ้าขางว่าท่านชะอ่อนเมื่อคู่เราร่ำมวนชะอ่อนเราผู้งามชะอ่อนเราคือเราขางว่าท่านคำว่าชะอ่อนอืม คำว่าชะอ่อนมันเกิดจากใจนะ มันบ่ได้ไปจ้างผู้ใดมาชะอ่อนหรือมันบอกคือบักเอ๋
ครับ
อืม คำว่ายินดีปรีดาคำว่ายอมรับบ่ได้บังคับผู้ใดมายอมรับหรือปู่ตาเว้าอยู่นี่ก็บ่ได้บังคับผู้ใดมาหักปู่ตานะ เออถ้าเราไม่มีศรัทธาก็ออกไป ถ้าเราคิดว่าเออไม่ใช่ลูกหลานปู่ตาแท้จริงเออปู่ตาคือตัวปู่ตา ปู่ตาชื่อนั่งนั่ง ปู่ตาเอื้องอโนเนื้อหรือว่าปู่ตา
ตาที่ไหน
ชื่อมือชื่อมือจะคือ จังมันเอื้อบอกเสือเอือเขาใช้ภาษาพ่อเขาบอกว่าคือ ปู่ตาติ้งตอง ได้เรื่องติ้งตองลืม
<laughs> ครับปู่
เออกูช่างปู่ตาติ้งตองกูว่ากูบ่คือเรื่องเรื่องวันนี้โอ้จะมาชมลำนาคักเนี่ยมันออกคักบ่คือ <laughs> ย่ำเบาเรียนออก ย่ำเบาเรื่อยๆ
ครับ
เขาทุ่มเขาเล่านึ่งเหมือดไหมเรื่ม
ครับ
บ่ไม่หอดหักบางรู้ว่าหันเรื่ม แต่พอกับเบื่อคือกันเรื่ม
ครับปู่
พออย่างเงี้ยว่าสามเก๊กว่าค่ะพอกับเตรียมตัวอยู่หน้าบ้านมาคู่กันละอืมคันมันออกว่าคือกูไปอาราเด้อวะอืมแต่ว่าคันมันออกหนึ่งหกหกหนึ่งกูอยู่ต่อไป พอดีเรื่ม สองว่ากันเรื่ม พอใช้เกียร์หมาเด้อเรื่ม บ่เลี้ยวหลังเฮ้อไม่คู่จะเอิญพ่อมาดาพ่อไปอาราเรื่ม พ่อกับมาจอบเพิ่งใจมือท้องมืออ่อนลงไปเนาะ เออลูกหลานอ่อนลงไปเนาะคำเบาคำจมนี่เนาะ พ่อกระจอบเพื่อกันเริ่ม ขั้นเห็นเออเขาว่าน้ำเชี่ยวจะเอาเรือไปขวางเพราะว่าขวางมาเอื้อมพ่อไปอาจารย์เริ่ม
ครับปู่
เออวันนี้น้ำโบกวันนี้เริ่ม พ่อคอยมาดวงดวง ดวงมาเหตุการณ์ปกติเริ่ม
ครับปู่
มาแล้วสบายเลยปูจ่าบัดใจละเนี่ย เออผู้ใดก็คิดหอดพอได้วันนี้เริ่ม
ครับ
โอ้ยพอไปเชื่อฟังแล้วน้ำท่วมหลายบ่น้อ ว่าท่าน เออพันหูจักถามข่าวพอดูนะอืม พ่อกับว่าน้ำกระท่วมรู้อืมอึดรู้อึดกิน เออเขาอยากมากแพง ตั้งแต่เขาขายเก่งขายปลาร้ารู้หันกับพ่อได้ขายได้พอว่า เพราะว่าน้ำมันท่วมมาคือเมื่อจะเอาไปเกะกันอืม แต่ว่าผู้มือนำใจก็คือไปเกะงูเนาะ ออกกันมาเอิ่ม
ครับ
ออกกันคนละสิบบาทอืม
ออกกันคนละสิบบาท
คนละสิบบาท คนละยี่สิบบาทก็ออกมาเอิ่ม
ครับ
สำหรับมือนี้นะอืม
มื้อนี้
เออเอาก็คือเอิ่มหรือโตนผู้ใหญ่บ้านมาเอิ่ม
ครับ ก็เรียกตัวนะครับ
ผู้ผู้อองรองมาเอิ่ม
ครับ
เออผู้ใหญ่บ้านเนี่ยมา
ครับ
อืมผู้อองรอง เออน้ำท่วมหัวใจว่าค่ะ
ครับ
หอดหัวใจมันเริ่มน้ำท่วม
<laughs> ครับ
เอาก็คือเริ่มคือออกช่อยว่ามึง
ออกซอยอยู่ครับปู่
บักเขือเอกออกช่อยเขาบ่
ครับปู่
อืมบักเขือเอกออกช่อยเขาจับสิบเก้าบาทเด้อ
สิบเก้าบาท
มือนี่แหละน้ำท่วมน่ะ
ครับ
หันมือน้ำใจก็ออกสิบเก้า เออยืมก็ออกจักสิบเจ็ดก็ได้เด้อยืมเด้อ
ครับ
ยืมออกสิบเจ็ดเด้อยืมเด้อ
ครับปู่
อืม บักเขือเอกออกสิบเก้า แล้วบักคึกยืมออกสิบเจ็ดอียังแตงโม
จ้าปู่
ออกสิบหก
จ้าปู่สาธุ
สำหรับมือนี่นะ
ครับ
จ้า
ออกช่วยข้าเจ้าเพราะว่าน้ำมันอยู่ขึ้นมาแล้ว ช่วยกันเด้อลูกเด้อ
ครับปู่
คนละไม้ละมืออ่ะ ออกกันผู้ละเท่านั้นกับพ่อจะคลิปหกคลิปเจ็ดคลิปเก้าพ่อพ่อพ่ออย่าเอาหลายอืมอย่าออกหลายเขาอืมมันเมื่อย สำหรับมืออื่นบาดน้ำรดได้ยืมบาด
ครับปู่
น้ำรดลงยืมบาดแต่ละเนี่ยอืม คนกับบ่อดตายเด้น้ำลดบัด บ่คือน้ำมากเนาะ น้ำมาก มันหลายหลักอืมแนวมาบัดนี้น้ำลดลง มืออื่นน่ะเอิ่ม
ครับ
อืม ท้าวเวสสุวรรณท้าวกุเวนเพิ่นเลยว่าอืมลูกหลานมาร่ำอยู่นี่เนาะ เออน้ำลดลงแล้ว ลูกหลานก็สิไปง่ายมาง่าย บุญบุญก็สิมีเร็วๆอืม ก็เลยว่าจะประทานโชคลาภให้แม่ครู่อยู่ดอกว่าซั่นบ่ใจ
สาธุสาธุปู่
ไม่ใช่รักกรรมดอกแม่ครู่เคยมาเฮ็ดมาสร้างอยู่นี้สิเป็นทั้งพระทั้งกระจาย ท้าวเวสสุวรรณท้าวกุเวน ประตูประตูโขกประตูโขงอืม อืมเทิงศาลาอืม มือหลายรุ่นก็น่ะอืม ท้าวเวสสุวรรณก็เลยว่าอืม เอากุหลาบมาเก้าสิบอืมก็ถือว่าดี เจ็ดสิบก็ถือว่าดี แต่มืออื่น ขั้นอยากมาถวายดอกกุหลาบอีกอืมก็เพิ่มให้เด้อว่าซั่นท้าวกุเวน ท้าวเวสสุวรรณเพิ่นฝากมาเหมือนเอิม
ครับปู่
เออฝากบอกแม่ครู่เด้อหรือตู่แม่ครู่ว่าซั่นอืม เออเอามาแล้วละเก้าสิบเจ็ดสิบก็เอามาแล้วแต่ว่าแม่ครู่ลืมมานึงว่าซั่น อืม
ลืมอันใดล่ะปู่
ลืมเอามาสิบหก
ลืมประมาณสิบหก
เอาสิบหกมานำเด้อว่าซั่นว่าอืม สิบหกนะลืม
ครับ
อืม หันว่า บายถือก็เอามาสิบเก้ามันบอกอืมแต่ว่าสิบหกเนี่ยคือหยังคือดอกกุหลาบ อืมมาคู่ลืมสิบหกว่าซั่นว่า เออฝากบอกคนเด้อพอว่าซั่นอืมหาปู่ตาเป็นสื่อสารให้เนาะ ปู่ตาเป็นสื่อสารให้ลูกให้ร้านได้รวมเพชรรวมขางรวมกินรวมท่านแล้วแต่บุญบารมีไผมันแข่งกันบ่มือได้แข่งเรือแข่งพายแข่งได้ แข่งขึ้นชะตาวาสนาแข่งกันบ่มือได้แล้วลูกเด้อ
ครับปู่
ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นด้วยบุญบารมีของเราและการสร้างบุญและก็ชีวิตจิตใจของเฮาพร้อม คนเฮาคิดดีทำดียังได้ดีคนเฮาคิดบ่ดีทำบ่ดีก็ได้ตาม เนื้อผ้านั่นน่ะยืม
ครับ
มื้อนี้เป็นเวลาอันสมควร ขณะนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีเอาลืมใคร ลืมใครนาฬิกามาบอกเออเออ แต่ว่าบอกถือนี่แหละสิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีเป็นเวลาอันสมควรลาลงแล้วอืมเอาแค่นี้ละยืมได้พ่อก็รวมมากมาก
ครับปู่
เออรับขันก่อน เอออันนี้มีลอตเตอรี่ด้วย
ปู่แบ่งรางวัลกับปู่คนละครึ่งครับ
บ่จะแบ่งครึ่งหรือเนี่ย
ครับ
วันที่หนึ่งตุลาเลยลูก
ครับ
เออศูนย์แบ่งกันคนละครึ่งว่าแค่นี้เอาไว้นี่เรื่องแค่บ่เออเด้อ
ครับ
เออหามารักได้หนักหน่อยเออนั่นคือได้ผู้ละหกล้าน
สาธุ
เออเป็นพญา อันนี้เอฟคือเนาะสะสมสร้างบุญมาผู้ใดเล็กจะหน่อยมาจากช่องเขตบอกเอ๋เนาะ เออเอ้ยจะมาฉลุกงากป่านนี้
ครับมื้ออื่นได้ยิ้มถวายให้ปู่
โอเคเคโอเรื่องโอ้พอจะเบาอยู่เขาพอมันหลายตัวหรือว่าสั่ง
ครับ
เออจะสองสามกูก็ทรมานจิตใจเลยว่าแค่ยังก็คอยมา เอา มืออื่นผู้ใดไปซื้อบักพร้าว อู้อู้อู้บักพร้าวเขาขายลดราคาเด้อบักเขือเอก
ครับมื้ออื่นติ
ครับปู่
มื้อนี้มื้อนี้
ปู่
บักเขือเอกไปซื้อแล้วมึงเนี่ย
ครับปู่
บักเขือเอกไปซื้อมะพร้าวที่ร้านเดิมจำได้ว่าร้านเก่า
ครับปู่
หวานเป็นหวานหวานเป็นหวานบักเขือเอก เดี๋ยวนี้เขาลดราคาคือเฝ้าไปมันคือว่าท่านเร็วๆเฝ้าไปเร็วๆ ไปซื้อร้านนี้หูจักบ่
ครับปู่
ร้านที่เขาเขียนว่า มะพร้าวในราคา ถุงละ สิบห้าบาท สิบห้าสิบห้าเร็วบักเขือเอกเร็วเร็วมันคือว่าท่านเร็วเร็วเร็วโอ้บักเขือเอก เอาข้างบักเขือคือท่านใดมะพร้าวนะ เออสำหรับมือนี้เอาเพียงแค่นี้เนาะ
ค่ะปู่
ครับปู่
อ้าวให้มือโชคมือราบมือโชคมือม้านหึงหึงแล้วก็รวยๆเจริญเจริญลูก
อ๋อ
บ่มี